เถาแก่ป้า
วันนี้ก็ขอสวัสดีนะฮะ
มีรักแฟนเพลงเอาไม่ใช่ฮะ
มิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะฮะวันนี้เรากำลังจะไปสับปลานะฮะ ที่บ้านธนงสิงห์ตอนนี้เรากำลังเดินทางไป ทางก็ค่อนข้างจะดีนิดนึง มีกระตุกบ้าง
รู้สึกว่า บ้านนี้จะไม่มีโอกาสแตะดินเลยนะฮะ <laughs> นิ่มมากครับ
ตอนนี้เราก็ถึงทางเลี้ยวแล้วนะครับ กำลังจะถึง จุดที่เราต้องการจะไปแล้วนี่คือป่ามันนะครับใครไม่เคยเห็นป่ามัน
ไม่ใช่ป่าเรานะฮะป่ามัน
นี่คือป่ามันนะ
ถัดจากป่ามันไปเรียกป่าอ้อยนะ
อันนี้เขาเรียกว่า เถียงนาน้อยคอยแฟนนะ นี่คือต้นบักคอที่เราได้กินบ่อยๆฮะ ตรงนี้คือต้น
นี่ก็สระเรานะฮะแต่รู้สึกว่า
นี่เป็นสระ
สระล้างนะฮะสระล้าง
ของ อดีตผมเคยตึกฮะ ไม่ได้ปลาสักตัว
แม่งข้ามกินเลย
เราก็ถึงแล้วนะครับ ที่หมาย
อ๋อขอโทษครับ
อ้าว เรากำลังจะเดินทางลงไป ตามรอยนะครับ
วัดไหนวะเนี่ย
นี่คือป่ามันแซนชิงฮะ
สวัสดีครับ
พ่ออุดดี้ครับ ตอนนี้กำลังเอาแมงดาออกจาก ดางอยู่ครับเพราะว่าอุดดี้เป็นชอบอยู่กับแมงดา
สมาธิยังเรียน
น้องสิงห์
จนพุยเบิดเหรอเอาไว้นี่ละ
โอ้ยยังคานเต็ม นี้จะเป็นผีเสื้อกลางคืนนะ
ไม่รู้ว่าพาเรามานี่จะมีไหมปลา
คุณก๊อฟครับไปซื้อเป็ดมาหรือยังครับ
อ๋อแซนคิงแนะนำว่า น่าจะได้กินเป็ดวันนี้
มาหาปลาเราจะได้กินเป็ดนะฮะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางนะฮะ ตอนนี้เราก็มาจนถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะครับ หลังจากเราขี่รถคันนั้นมานะฮะตอนนี้ก็ต้องถึง ในส่วนของการเดินเท้าแล้วนะฮะ
เดี๋ยวลงมาโหลดด้วยเนาะ
นี่ก็เป็น ที่นาของธนงสิงห์นะฮะ สำหรับใครที่จะมาเป็นลูกสะใภ้นะฮะ ก็ดูไว้นะครับนี่คือมรดกที่คุณจะได้นะครับ <laughs> มองไปไกลสุดลูกหูลูกตานะฮะไม่ใช่ของเขานะฮะของคนอื่น <laughs> อุปกรณ์การหาปลาของเราวันนี้ประกอบด้วยนะฮะมีดโต้หนึ่งอันนะฮะอะไรคือมีดโต้อะ
ขาย
มีดโต้
อันนี้ดูกมันเด้อเนี่ย
ดูกมันเนี่ย ดูกมันนะฮะ รู้สึกว่าหลังจาก ทำนาข้าวแล้วฮะนาของธนงกำลังจะเป็นไร่มันนะฮะ เอาทุกอย่างฮะยกเว้นความตาย แล้วก็ขอพักแป๊บนึงครับมาถึงจุดหมายปลายทางแล้วทำถ่ายการถ่ายทำต่อใหม่นะฮะ ถึงแล้วนะฮะ ถ้าใครเห็นน้ำในคลิปวิดีโอนี้กรุณาโทรกลับมาแจ้งทางรายการด้วยนะ บ้านธนงนี้แม่น้ำห้าสายไหลผ่านนะฮะ อุดมสมบูรณ์มาก แทบจะเป็นป่าดิบชื้นกันเลยทีเดียว ธนงครับใช่ที่เราถ่ายเมื่อกี้ไหมครับที่เราจะหา
ชัวร์ครับ
โอ้ย
เดี๋ยวทำบ่วงเสร็จเราก็จะไปเอาเป็ดนะครับ
ได้คือกันครับ
ถ้ารอบนี้ไม่ได้ปลานะฮะบ้านธนงต้องได้นโยบายใหม่นะฮะหาปลาได้กินเป็ดนะฮะ
เอา
ออกจากเมืองมาก็ได้สูดหายใจเต็มปอดนะกับบรรยากาศ ไร้ควันนะฮะ
อันนี้เอาไปยังเบิ่งดูน้ำเลิกปานใด
วูดดี้นะครับในส่วนของตอนนี้นะฮะเราก็ เริ่มมีวี่แววของ น้ำแล้วนะฮะ เขาบอกว่าในน้ำมีปลาฮะ เราจะมาดูกันฮะน้ำที่นี่มีปลาหรือเปล่า ตอนนี้ต้องบอกว่าใจชื้นขึ้นมานะฮะหลังจากเห็นน้ำ
นี่คุณอะ
รู้สึกว่าเราจะต้องได้แน่ๆสักตัวฮะ คุณก๊อฟทักสองครั้งแล้วว่าได้ยินเสียงปลา
กล้าจกกวนได้โลดตัวนี้
เอาลงไปสิงโจ้
มายืนหอกยังอยู่
<laughs> เดี๋ยวผมเอากล้องลงให้
ยังกัน
ระวังจมระวังจมดึงกันไว้ดึงกันไว้ ดูฮะดูความลึกของน้ำครับดูฮะดูฮะ ตะตุ่มนะฮะ
เดี๋ยวให้ไปก็ได้
ไม่สบายใจเลยครับ น้ำลึกเกินไป
เดินเตะปลาข้างตัวนะครับคุณครับ
ปลามันเข้าหลืบแล้วครับ
ใช่ไหมครับ เราทำไมถึงจะได้ปลาในหลืบครับ
ผมเป็นแมคโครฮะ
ฟันหมดครับ
ฮะ
ฟันออกหมด
ถ้าเป็นหาหอยผมพอรู้ครับถ้าหอยเข้าหลืบผมต้องทำไง
เฮ็ดจังไดล่ะ
ก็ แย่ๆหารูหอยไปก่อนครับ ถ้ารู้สึกว่ามันเป็น รูนิดๆนึงแสดงว่ารูหอยฮะ
ยกขึ้นอีกรถ
มันบอกไม่ถูกครับของนี้มันอยู่ที่เซนส์ของเราอะฮะ
เฮ็ดจังไดบัดนี้
หอยเข้าไง
มันออกบ่อบ่ดิ
บ่
สะได้บ่
ย่านแต่มันหัวขึ้นลงขึ้นมาซั่นน่ะ
อะไร ได้แล้วดิ
เดี๋ยว
เฮ้ยเหยียบแล้ว น่าจะเป็นผลงานชิ้นเอกนะฮะ
โอ้ยแม่เอ้ยไปแล้วได้ละ
เฮ้ยแสดงว่ามีแน่ใช่ไหมครับ เฮ้ย ก็มาสาธิตวิธีจับปลามือเปล่าครับจังหวะนี้ดิ้นแล้วดิ้นแล้ว
เขาออกไปเส้นเร็วเห็นก็สาระ
โอ้ตัวใหญ่อยู่
เพิ่มอย่าเพิ่ม ย่านแต่สาไปอันไหลลีๆๆขึ้นมา
ขออนุญาตฮะ
ครับ
อันนี้ให้พออธิบายแล้วนะครับ
นี่คือการทำอะไรครับ
การสระปลาฮะ
แล้วเราจะเทปลาออกไปข้างนอกเหลือน้ำเหลือสาไว้นะครับ
เหลือน้ำไว้ ไปแล้ว
ใช่ไหมใช่ไหมดึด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 เมื่อกี้นี่ นี่เขาเรียกสระปลาฮะสระปลาจากสระ
นี่ล่ะ
จากเลี้ยวมันก็สิบึดบึดไปแล้วล่ะมันตกตรงประมาณตีนมันแหละ
บ่มีเอาแหมารัดไว้
ที่ใส่แฮเลยเอามา
ออกมาอยู่ทั้งรถ
บักข้านี่ย่างมาแต่ตัว
บอกกูบ้างยาวอะไร กูก็ไม่รู้นึกว่าถือมาหมดแล้ว
แม่มึงเอ้ยกูสาปลาออกอีหลี
ไม่เป็นไรตรงนั้นเราค่อยไปหาใหม่ครับ
เอา
มันก็มีตัวเดียวในสระแล้วมันก็ออกไปแล้วอ่ะทำไงดี
จังไดคัน
เมื่อกี้ลูกมันเมื่อกี้ลูกมัน
ป้าอย่าง
เขาต้องค่อยๆสาแม่นว่าบัดนี้
ย่างไปเอาไงนะ เอาแก้วมาน้ำ
โอเคฮะ
อยู่ในรถเจ้า